สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เด็คลิส คราวนี้ก็ตามปกเลยนะครับ จะเป็นคิวของหุ่นยนต์ต่างมิติ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า deck นี้จะไม่ใช้ force เพราะว่าตัวยืนมี Break Ride มี Legion ซึ่งไอ้พวกนี้ไม่มี force สักใบ เพราะฉะนั้นคุณ ride ลงมาคุณไม่มี force แต่สิ่งที่คุณได้มาแทน ก็คือ พลังในการตีปัดการ์ดและพลิกเกมใน turn เดียวนั่นเอง เพราะว่าจริงๆคือมันก็เป็น deck คลาสสิกของ Dimension Police นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า ผมเอาส่วนของ rear guard ที่เป็นของภาค V มาช่วยเสริมในตรงนี้ ดังนั้น van ที่ใช้จึงมีแต่ตัวเก่าๆ และไม่มี force เพราะฉะนั้นคุณลืมเรื่องปั๊ม force ไปได้เลย เพราะ deck นี้เอาจริงๆก็ไม่ได้เน้นปั๊ม force ด้วย มันรอจังหวะต่อยสวนทีเดียวแล้วชนะเลย ซึ่งก็เป็นท่าไม้ตายคลาสสิกของสายไดไกเซอร์อยู่แล้วนะครับเผอิญผมจัดเพื่อเล่นขายฝัน เพราะฉะนั้น deck นี้จะเป็น deck ตลกนะครับ เพราะงั้นอย่าไปจริงจังกับมันมาก <laughs> จริงๆคือมันมีแบบมันมีขายฝันอีกแบบหนึ่งแต่ว่า ทำไปแล้วก็คือในส่วนของไดยูชะ นั่นแหละ แต่จริงๆคือมันถ้าคุณจะเล่นไดยูชะคู่กับไดไกเซอร์ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะบ้าๆบอๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพูดถึงทีหลังในวิดีโอนี้แล้วกัน โอเค ตัวยืนหลักตัวเริ่มผมใช้เป็น ride ทับจั่วนะครับ เพราะว่า deck นี้มันจะต้องใช้ rear guard จำนวนเยอะมาก ถ้าใส่ไอ Superior Strike หรือว่า Superior Ride มันจะทำให้เราไม่มี rear guard เอาไว้เล่นนะครับ เล่นท่าขายฝันไม่ได้ เพราะงั้นผมก็เลยจะใช้เป็นไดโกยูชะ ride ทับจั่วแทน นะครับ ยืน van แน่นอนก็ต้องเป็นไดไกเซอร์ เพราะไดไกเซอร์บอกว่า Limit Break เมื่อ unit clan Dimension Police ride ทับ สามารถจ่าย counter blast 1ชี้ van 1ใบได้ text +10,000บวก cri และได้ text เมื่อเช็คเจอเกรด3 retire guardian คู่แข่ง1ใบ และ skill ที่บอกว่าจะไม่ถูกฮิตนั้นไร้ผล ปัดการ์ดได้นั่นแหละว่ากันเถอะ แล้วก็เมื่อได้รับ boost unit นี้บวก2,000นะครับ ก็จะตี13,000ได้ถ้ามีคน boost ให้ หลักประเด็นหลักคือมันเป็น break ride นั่นแหละ เพราะงั้นคิดซะว่า break ride มันคือ force ละกัน เพราะยังไงซะถ้าเกิดเล่น Dimension Police ก็เอา force ยัด van อยู่ดีมีค่าเท่ากัน แต่อันนี้ ได้ปัดการ์ดมาเพิ่มด้วยแค่ว่าพลังมันจะอยู่ turn เดียวเท่านั้น ทีนี้มันก็จะเล่นคู่กับ เกรดไดไกเซอร์ตัวนี้ ใน turn คุณถ้า Legion และจำนวนการ์ดใน soul มีชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ3ใบหรือมากกว่าเกรดไดไกเซอร์บวก cri 1ข้อ ข้อ 2 เมื่อ unit นี้ได้เจอเกรด3ถ้าคู่เจียน ถ้า Legion Mate มี2 cri หรือมากกว่า คุณสามารถจ่าย counter blast 1 retire guardian คู่แข่ง1ใบ และความสามารถ unit นั้นไม่ถูกฮิตจะไร้ผล ปัดการ์ดได้เหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น มันจะต้อง Legion ก่อน ซึ่งคู่เจียนนะครับจะเป็นเกรดไดยูชะ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นเกรดไดยูชะตัวเก่า เพราะว่าเกรดไดยูชะตัวเก่า บวก cri ได้ด้วยตัวของมันเอง ขณะที่ตัวใหม่ไม่มี cri นะครับ ต้องใช้อะไรอย่างอื่นมาบวก cri ให้มันซึ่งค่อนข้างยุ่งยากเกินไปในการจะตีปิด ตัวนี้ก็เลยดีกว่านั่นแหละ Limit Break ใน turn คุณ ถ้าใน soul มีหุ่นยนต์ต่างมิติ3ใบหรือมากกว่าบวก2,000บวก cri นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัว legion ของเกตไดไกเซอร์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ถ้าเกิดมัน ride ทับเกตไดถ้าเกิด ride ทับไดไกเซอร์ แล้วรับ skill breakride ขึ้นมา พลังของมันจะเป็น11,000 21,000 21,000ตีเช็คเกต3เช็คเจอเกต3ปัดการ์ด1ใบและมี2คี ทีนี้พอ legion เพิ่ม แล้วเราอยู่ในสภาพ limit break และใน soul ของเรามีหุ่นยนต์ต่างมิติ3ใบหรือมากกว่า พลังของมันจะเพิ่มเป็น24,000 34,000 34,000 3คีถ้าเช็คเจอเกต3ปัดการ์ดได้ถึง2ใบ นะครับโอเค อันนี้หลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนไดไกเซอร์ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ ทีนี้ผมจะเพิ่มท่าขายฝันเข้าไปอีก1ชั้น นั่นก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้พันรอเร็วนั่นเอง Counter Blast 1 retire rest rear guard ของเรา4ใบ ชี้ unit 1ใบเพิ่มพลังเป็น2เท่าและบวก cri นะครับ จากพลังเท่าไหร่ล่ะ34,000คูณ2เป็น68,000 68,000 4 cri ถ้าเช็คเจอเกรด3ปัดการ์ดได้2ใบ นั่นคือท่าขายฝันของ deck นี้ นะครับ ทีนี้ที่เหลือคุณแค่วางอะไรก็ได้ ลงมาให้มันมี rear guard ครบ4ใบ แล้วคุณก็วิ่งได้เลยนะครับ ซึ่งอีกตัวนึงที่สำคัญใน deck นี้ก็จะเป็น Limit Break ไดไลออนบอกว่าใช้ skill Limit Break ได้แม้ damage คุณมีไม่ถึง 4 มันจะทำให้ใช้ text ของ ทั้ง combo เนี่ยได้เร็วขึ้น แล้วที่เหลือคุณก็แค่ tap 1 2 3 4 แค่นี้ แล้วก็เอาไดไกเซอร์เกตไดไกเซอร์ตี แล้ววัดใจเลยออกคีไหม ออกคีไหม ออกเกรด3ไหม แค่นั้น ถ้าตีฮิตก็แทบจะชนะเลยเพราะตี4ไดเอ้ยไม่ใช่เพราะตี4คีมี2ได นะครับ ผมถึงได้บอกมาเป็น deck มาเป็นท่าขายฝัน ขายฝันโคตรๆ deck นี้ <laughs> เล่นเอาฮาอย่างเดียว เพราะว่าทั้งเกมมันจะไม่ลงอะไรเลย มันจะลงแค่ van อย่างเดียว แล้วก็ค่อยๆชกฝ่ายตรงข้ามเขาไป ทีละ dam ทีละ2 dam แล้วพอ break ride ปุ๊บก็วิ่งสวนเลย เอาวัดกันเกรด3ออกไม่ออก นั่นเอง ถึงได้บอกมันก็เลยเป็น deck บ้าๆบอๆแบบนี้ด้วยประการฉะนี้เอง <laughs> นะครับ ไม่มีแผนอื่น ไม่มีแผนสำรอง มีท่านี้ท่าเดียวเท่านั้น The one and only <laughs> นะครับ เป็น deck ขายฝันบ้าบอมาก แต่ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วง ใช่ นอกจากนี้ มันยังปั๊มพลังเพิ่มได้จาก text ของไดเบรฟด้วยนะครับ กับ text ของ ไดดากอนถอด soul 1ชี้ van บวก5,000อ่ะ ปั๊มพลังเพิ่มเข้าไปอีก สมมติย้อนกลับไป ride ทับ Legion break ride มันพลัง 34,000 2ตัวชี้อ่ะ 44,000รอเร็วคูณพลังคูณ2ไป 86,000 88,000 88,000 4คี <laughs> เป็นท่าแบบเอาไว้เล่นบ้าๆบอๆมากถ้าเกิดคุณชอบแบบท่าขายฝันอะไรแบบนี้อันนี้แหละ ขายฝันยิ่งกว่าไอ deck <laughs> พรีเมียมอันที่แล้วอีก นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกคือ deck เนี้ยถ้าเกิดคุณจะปรับจริงๆมันปรับได้อีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดคุณจะไม่ใช้ไอ้คู่เจียนนี่ แต่ว่ายังอยากใช้ไดไกเซอร์อยู่มันจะมีตัวสำรองคือเป็นไดยูชะนะครับก็เอาไดยูชะ break ride ทับอย่างนี้ แล้วก็ใช้รอเร็วปั๊มแล้วก็ตี ปาบเขาให้ มันก็จะตี4คีได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะปัดการ์ดได้ใบเดียวแล้วก็ มันจะใช้ unit อย่างไดบาซูก้าไม่ได้ด้วยนะครับเพราะไดบาซูก้าบอกว่าถ้า van ชื่อไคเซอร์มันถึงจะนับตัวเองเป็นเกรด3ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นไดยูชะอย่างเงี้ยมันจะ เวลาเช็คเจอไอเนี่ยมันจะไม่ปัดการ์ดแค่นั้นเองก็จะเป็นข้อเสียเพราะงั้นทีแรกอะผมจัดเป็นไดยูชะอย่างเงี้ยแหละแต่ทีนี้นึกขึ้นได้ไอตัวไดบาซูก้ามัน skill มันไม่ทำงานถ้ามันเป็นไดยูชะมันต้องเป็นไดไกเซอร์ ก็เลยเปลี่ยน deck เป็นอันนี้เลยแล้วก็ไม่สนเรื่อง force มาละตี ไม่สนเรื่อง force มาละลีเจียเราชกแม่งเนี่ย <laughs> ตูมเดียวเอาให้รู้เรื่อง <laughs> นะครับเพราะงั้น combo มันจะไม่เยอะมันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละที่เหลือก็ปั๊มพลังหรือไม่ก็ไดรากอนรอรับพลังอะไรอย่างนี้ไดเรซอนเอาไว้ตีอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรละ แค่นี้เองง่ายๆ deck โคตรไร้สมองกอริลลาสัสๆ <laughs> One Punch Man ของจริงขอจังหวะเดียวเท่านั้นจะต่อยไปตายในตูมเดียวเลยนะครับแต่ปัญหาคือไอเนี่ย deck มันจะช้าเพราะว่าคุณต้อง ride เป็นไดไกเซอร์ก่อนตัวหนึ่ง แล้วถ้าเกิดแล้วคุณต้องรอดใน turn นี้ให้ได้ ถ้าเกิดคุณรอดไปจนถึง turn หน้าแล้วในมือคุณมีเกตไดไกเซอร์คุณมีของพร้อมที่จะเล่นท่ารอเร็ว break ride แล้วตีเลย นะครับ เป็น deck วัดใจกันสุดๆ แต่ก็เป็น deck ตลกอะไรถ้าเกิดคุณชอบ deck อะไรตลกตลกแบบนี้ แนะนำนะครับจัดได้ <laughs> สำหรับตัว deck นะครับตามนี้เลย นะฮะ จริงๆคือตัวสำคัญมันจะมีอยู่แค่นี้ มีเกตไดยูชา2เกรดไดไกเซอร์4ไดไกเซอร์4ไดบาซูก้า4ไดไลออน4เอาไว้ปลด limit break รอเร็ว4นะครับ ส่วนใบอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงคือเปลี่ยนออกได้คุณอยากเอาอะไรมาใส่ใส่ได้หมดเลยนะครับ อย่างไอ้2ตัวนี้จริงๆคืออันนี้ผมใส่มาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามี choice ให้เลือกนะครับไดเรซอนเป็นตัวตีบอกว่าใน turn เรา บวก 2,000 ตามจำนวนหุ่นยนต์ต่างมิติที่หงายหน้าใน G Zone ถ้า van ชื่อไดยูชาบวก 2,000 ถ้า van ชื่อไดไกเซอร์บวกอีก 2,000 มันก็จะเป็นตัว ถ้าเกิด van เรา legion อยู่มันตี 13,000 ได้แค่นั้นเองส่วนไดบาเลสนะครับเมื่อลง rear ชี้ van 1ใบได้ text เมื่อตี counter blast 1จั่ว1นะครับก็อาจจะเอาไว้เล่นช่วงต้นอันนี้ก็ ใส่มาให้ดูว่าเป็นตัวแนะนำเฉยๆนะครับอันนี้แล้วแต่คุณจะเลือกว่าจะใส่ใน2แล้วกัน ส่วนไดดากอนนี้ผมใส่4เพราะว่ามันปั๊มพลังให้ van ได้ตัวมันบวกพลังได้นะครับเพราะว่าถ้า van พลัง 35,000 สูงกว่า พลังบวก10,000ซึ่ง 35,000 เนี่ยใน turn ที่เรา break ride ทำได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับยังไงก็เกินคือถ้ามันทำได้ถึงแค่ 34,000 คุณก็ใช้เทคของไดดากอนยัดพลังเพิ่มเข้าไปก็ถึงละ แต่ว่าต้องเช็ค soul ดีๆเพราะว่าถ้าเกิด soul คุณมี3ถ้าเกิด soul คุณมีหุ่นต่างมิติ ไม่ถึง3ใบ พลังมันจะไม่บวกนะครับ เพราะงั้นคุณก็จะสังเกตได้ว่าในเนี้ย เป็นหุ่นต่างมิติเกือบหมดยกเว้นรอเร็ว แค่นั้น นะครับไดเบรฟเอาปั๊มพลังไดเลนเดอร์เอาไว้ห้ามเสร็จเฉยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะใส่อะไรมานี่ผมก็ ลองหยิบมาใส่เท่าที่นึกออกเฉยๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัว deck ไม่ได้มีลูกเล่นเลยมันรอต่อยจังหวะเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับ เพราะงั้น ตำแหน่งที่คุณเปลี่ยนได้จะมีค่อนข้างเยอะทีเดียว 1จะมีเกรด1 5ใบที่เปลี่ยนได้ แล้วก็เกรด2อีก6ใบนะครับ เพราะมันไม่ใช่โครงของ deck คุณจะเปลี่ยนยังไงก็ได้ตามใจชอบเลย แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเปลี่ยนคุณก็ก๊อป list นี้ไปเลยก็ได้ แต่ว่า list นี้ผมไม่รับประกันความเก่งนะ เพราะมันเป็น deck ตลกที่ผมจัดไว้เล่นเอาฮาเฉยๆนะครับ แต่แบบเห็นมันฮาจัดมากๆก็เลยขายฝันมากๆด้วยก็เลยเอามาเป็นทำเป็น list ให้ดูกันว่ามันก็เล่นอย่างนี้ได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่มี force ให้คุณเล่นเลย นั่นเอง แล้วก็ trigger นะครับใส่เป็น8 คี4 draw ตามสูตรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากครั้งก่อนใดๆทั้งสิ้น ต้องการแต่พลังสูงๆเท่านั้น เพราะงั้นยัดแต่หมื่นมา ไม่มีเทคไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้น ยกเว้นดอ BG แค่นี้เอง ถ้าเกิดใครบ้าเลือดกว่านี้อีกคุณจะใส่ไป12 คีก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่นี่ผมใส่ดอ PG เอาไว้เอาตัวรอดเฉยๆ ส่วน G Unit ไม่มีอะไรที่แนะนำเป็นพิเศษครับ ไม่ได้พูดเล่นอันนี้ผมนึกไม่ออกจริงว่าจะใส่อะไร เพราะว่าปกติตอนที่เล่นนะก็ไม่ได้ stride เท่าไหร่อยู่แล้วด้วย แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้จริง ๆ มัน ง่ายสุดจะเป็นไดเอิร์ธมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวที่ใช้ง่ายสุดจะเป็นไดเอิร์ธจ่าย counter blast 2หาหุ่นต่ำมิติเกรด2กับเกรด3ลงมาวาง ก็ไว้ปูบอร์ดตีป๊อแปะอะไรไล่บี้ damage ฝ่ายตรงข้ามเขาขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไดไกเซอร์เลออนถ้าเกิดมันจำเป็นต้องใช้อะนะ แต่พอดีไดไกเซอร์เลออนผมมีใบเดียว แล้วก็ไม่ได้หยิบมาใส่ใน deck ให้ดูด้วย ก็พอจะแนะนำได้เท่านั้น เพราะว่าตัวอื่นผมนึกไม่ออกแล้วจริงๆนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคตะกี้แอบแวบไปหามาเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างไปเลยละกัน นี่นะฮะไดเอิร์ธตัวนี้ กับไดไกเซอร์เลออนถ้าเกิดคุณอยากจะใช้จริงๆนะ แต่ว่าไดไกเซอร์เลออนผมหาได้แค่2ถ้าเกิดคุณหาได้4ก็ใส่4ก็ได้ถ้าจะใส่นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าใน deck นี้ก็ไม่ได้ stride เท่าไหร่อยู่ละ เพราะว่าพอเราไปยืนเป็นไดไกเซอร์ เราจะโดนเขาตีอีก turn หนึ่งซึ่งถึงตอนนั้นเราก็มักจะ4 damage อยู่แล้วนะครับแล้วเกตไดวิชาก็ไม่ได้ขึ้นมือยากสักเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยเพราะงั้น break ride เราไปหวดสวนเลยก็ได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะติดเอาไว้เพื่อความอุ่นใจก็ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับ G Unit ผมไม่ได้แนะนำ Magna Dibird เพราะว่ามันเผา soul แล้ว deck นี้มันเน้น van อย่างเดียวมันไม่ได้เน้น rear เพราะงั้นใส่แมกนาไดเบิร์ดมาก็ไม่เท่าไหร่ คือถ้าจะเล่นอย่างนั้นอะเล่นไดไกเซอร์เลออนเลยก็ดีกว่า <laughs> จริงๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ list ของ Dimension Police นะฮะ สาย One Punch Man นะครับ เป็น deck ตลก เอาไว้เล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับ อย่าไปซีไม่ต้องไปซีเรียสมากนะฮะสำหรับ deck นี้เล่นเอาฮาอย่างเดียวถ้าเกิดคุณหวังว่าจะแข่งจริงๆจังๆนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากไปเป็นมามืดเซอร์ไพรส์ชาวบ้านอะไรเขาแบบนี้ deck นี้ได้อยู่นะครับ มันก็ไม่มี force ให้เล่นเฉยๆก็อาจจะเสียเปรียบชาวบ้านกันนิดนึง แล้วก็ตัว deck ก็ช้ามากด้วยนะครับ ขยับอะไรช้าไปหมดนั่นแหละ ก็ลองดูนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ